สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณครูคิดถึงแล้วนะคะ หลังจากที่เราเจอสภาวะโควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะทำให้เราไม่มีโอกาสได้มาเรียนหนังสือตามปกติ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องของการเรียนนะคะ เรายังพบกันหรือทักทายกันในทางไลน์แล้วก็กล่องข้อความต่างๆนะคะ ที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วแต่ความถนัดของตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณครูเป็นห่วงก็คือแบบฝึกหัดชิ้นงาน 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่คุณครูได้ส่งให้กับนักเรียนไป ไม่ทราบว่าเด็กนักเรียนทำได้กันหรือเปล่าเนาะนะคะ วันนี้คุณครูขอมาทบทวนในเนื้อหาของสัปดาห์แรก เรื่องของหลักภาษาวิชาภาษาไทย เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างคำสมาส นักเรียนทราบไหมคะ การสร้างคำสมาสนั้นคืออะไร การสร้างคำสมาสนั้นคือ คำที่มาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมารวมกันแล้วเกิดคำใหม่ขึ้น ในการอ่านจะต้องอ่านคำนั้นอย่างต่อเนื่องนะคะ และความหมายของ คำสมาสเราจะแปลจากทางด้านหลังมาทางด้านหน้านะคะ ความหมายก็จะเกิดขึ้นอีกหนึ่งความหมาย ฉะนั้นในวันนี้คุณครูมีคำศัพท์ง่ายๆ ที่ให้นักเรียนสังเกตได้อยู่2คำศัพท์นะคะ2คำศัพท์เลย คือคำแรกคือคำว่าทันตะ นะ ทันตะตัวนี้นะคะ มาจากคำว่า งาช้าง ทันตะตัวนี้มาจากคำว่างาช้างหรือฟัน นะคะ ต่อไปคำว่าแพทย์ แพทย์คำนี้ หมายถึงคุณหมอ ที่รักษาโรคทั่วๆไป นะคะ แต่นักเรียนลองดูสิคะ เมื่อเอามาต่อกันคำว่าทันตะ กับคำว่าแพทย์ ความหมายของมันคือ หมอที่รักษาฟัน ฟันที่เราใช้ไว้สำหรับเคี้ยวอาหารนี่แหละค่ะลูก นะคะ ได้เกิดคำใหม่แล้วนะหนึ่งคำนะคะ ต่อไปคำที่สองคือคำว่าอัคคี อัคคี อัคคีตัวนี้มาจากภาษาบาลีนะคะ อัคคีตัวนี้หมายถึง ภัยหรือไฟหรือสิ่งที่น่ากลัว นะคะ ต่อไปคำว่าภัย ภัยตัวนี้หมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นยากเกินการที่เราจะควบคุมหรือดูแล นะคะ ภัยตัวนี้นะ แต่พอเรานำมารวมกันคำว่า อัคคีภัย เห็นไหมคะ อัคคีภัยก็แปลว่า การเกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง แล้วก็ยากที่เราจะควบคุมดูแลนะคะ ฉะนั้นมันก็จะเกิดความหมายใหม่ขึ้นมา ตรงนี้คุณครูคิดว่าไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงนักเรียน นักเรียนจะสังเกตได้อย่างไร ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆก็คือ ถ้ามาจากภาษาบาลี ภาษาบาลีจะออกเสียงสระเสียงสั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาสันสกฤตจะเป็นภาษาที่ออกเสียงสระเสียงยาว เมื่อเสียงสั้นมาเจอกับเสียงยาวแล้วเกิดคำใหม่ขึ้น เขาเรียกว่าคำสมาส นี่คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่คุณครูจะให้กับนักเรียนในการทบทวนเนื้อหาแบบฝึกหัดในสัปดาห์แรกที่คุณครูให้ไป และวันนี้หวังว่า2คำนี้จะพอเป็นการเกริ่นให้กับนักเรียนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดของครูเลยนะคะ ลองมาทำดูแล้วก็หาคำศัพท์ที่ง่ายๆเอามารวมกัน แล้วสร้างคำสมาสขึ้นมานะคะ ฉะนั้นแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนทำไปหวังว่าวันนี้ครูมาชี้แนะแนวทางให้คงจะง่ายขึ้นนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่ยังไม่ได้เริ่มทำแบบฝึกหัด หรือบางคนทำแล้วคุณครูขอชื่นชมนะคะ ขอให้ทุกคนทบทวนกิจกรรมทุกอย่างที่คุณครูให้ไปแล้วเปิดเทอมคุณครูจะมาสอนเพิ่มเติมให้นะคะ ทำได้หรือไม่ได้นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเพิ่มเติม แล้วก็ชี้แนะให้ในช่วงของเปิดภาคเรียน วันนี้รักและเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ บ๊ายบาย